ความหมายของบุญในพระพุทธศาสนา บุญ คือ ความดีที่ชำระจิตให้ผ่องใส เป็นเหตุให้เกิดสุข ความเจริญ และทางไปสู่สุคติ บุญไม่ได้วัดที่มูลค่า แต่วัดที่เจตนาหรือจิตเป็นหลัก การทำบุญในชีวิตประจำวันแบ่งตามบุญกิริยาวัตถุ 10 คือ 1. ทานามัย คืออะไร ทานามัย แปลตรงตัวคือ บุญที่เกิดจากการให้ คำว่าทาน เท่ากับการให้ การสละ ไม เท่ากับการกระทำให้เกิดขึ้น รวมกันคือ การกระทำที่สละสิ่งของ แรงกาย หรือโอกาสเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น โดยไม่ยึดเอาคืน ทานามัยเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ 10 ประการ และถือเป็นด่านแรกของการฝึกใจในพระพุทธศาสนา รูปแบบของทานให้ได้มากกว่าที่คิด 1. อามิสทาน ให้สิ่งของ เช่น เงิน อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค ที่พักพิง อุปกรณ์การเรียน ของจำเป็น เป็นทานที่เห็นผลชัด เข้าใจง่าย และทำได้ทุกคน 2. ธรรมทาน ให้ธรรมะ เช่น แนะนำทางออกจากทุกข์ เตือนด้วยเมตตา เผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง เพราะช่วยให้พ้นทุกข์ได้จริง ไม่ใช่แค่บรรเทาชั่วคราว 3. อภัยทาน ให้การให้อภัย เช่น ยกโทษ ไม่ผูกเวร ปล่อยวางความโกรธ ไม่คิดเอาคืน เป็นทานที่ตัดวงจรเวรกรรมโดยตรง ให้ยากแต่ผลแรงมาก แก่นแท้ของทานนามัย ทานนามัยไม่ได้วัดที่ของ แต่วัดที่เจตนา เจตนาที่บริสุทธิ์คือ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังชื่อเสียง ไม่หวังบุญจนเป็นความโลภ ให้ด้วยใจเมตตา ถ้าให้ของน้อย แต่ใจสละจริง บุญอาจมากกว่าการให้ของมาก แต่ใจยังยึด ทานนามัยตัดอะไรในใจเรา ทานนามัยเป็นยาตรงจุดของโลภะ จากอยากได้ ยอมสละ จากของของกู เท่ากับเพื่อผู้อื่น จากกลัวขลาด เท่ากับใจอิ่ม ทุกครั้งที่ให้คือฝึกปล่อยอัตตา ผลกรรมของทานนามัยตามพุทธ ระยะสั้นในปัจจุบัน ใจเบา ใจอ่อนโยน ลดความตระหนี่ มีความสุขง่ายขึ้น ระยะยาว ภพหน้า เกิดในภพที่ไม่ขาดแคลน มีคนเกื้อหนุน มีโอกาสเข้าถึงธรรมได้ง่าย คนที่ให้ทานสม่ำเสมอ มักไม่จนทั้งทรัพย์และน้ำใจ สิ่งที่ทำให้ทานเสื่อมบุญ ให้ด้วยความรำคาญ ให้เพื่ออวด ให้แล้วเสียดาย ให้แล้วดูถูกผู้รับ ของถึงมือเขา แต่ใจเราไม่ได้บุญเต็ม ทานมัยในชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องมีเงินก็ทำได้ ให้เวลารับฟังคนทุกข์ ให้แรงช่วยงานโดยไม่บ่น ให้รอยยิ้มคำพูดดีๆ ให้โอกาสคนกลับตัว ทั้งหมดนี้คือทานมัยแท้ๆ 2. ศีลมัยคืออะไร ศีลมัยแปลว่าบุญที่เกิดจากการรักษาศีล ศีล เท่ากับการสำรวมกาย วาจา ใจ มัย เท่ากับการกระทำให้เกิดขึ้น หมายถึงการงดเว้นจากความชั่วทางกายและวาจาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ศีลมัยเป็นบุญกิริยาวัตถุข้อที่สองต่อจากทานมัย และเป็นฐานรองรับของภาวนา ศีลทำหน้าที่อะไรในชีวิต ศีลไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่คือเกราะคุ้มกันชีวิต ศีลช่วย กันกรรมหนักไม่ให้เกิด กันเวรไม่ให้ผูก กันใจไม่ให้แตกสลาย ถ้าทานคือการให้ ศีลคือการไม่ทำร้าย รูปแบบของศีลมัย 1. ศีลห้าพื้นฐานของฆราวาส ปาณาติปาตาเวรมณี งดฆ่า งดเบียดเบียนชีวิต อทินนาทานาเวรมณี งดลักทรัพย์ เอาของที่เขาไม่ให้ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี งดประพฤติผิดในกาม มุสาวาทาเวรมณี งดพูดเท็จหลอกลวง สุราเมรยมัชฌะประมาทัฏฐานาเวรมณี งดของมึนเมาที่ทำให้ขาดสติ แค่รักษาให้บริสุทธิ์ตามกำลัง ก็เป็นศีลมัยเต็มรูปแล้ว 2. ศีลระดับสูงขึ้น ศีล 8 อุโบสถศีล ศีล 10 หรือปาติโมกข์ของบรรพชิต แต่หลักการเหมือนกันคือ ลดการเบียดเบียน เพิ่มความสงบ แก่นแท้ของศีลมัย หรือหัวใจสำคัญ ศีลมัยไม่ใช่การฝืน แต่คือการเลือกไม่ทำ ไม่ฆ่าเพราะเห็นค่าชีวิต ไม่โกง เพราะไม่อยากสร้างเวร ไม่พูดเท็จ เพราะไม่อยากให้ใจขุ่น ถ้ารักษาศีลเพราะกลัวโทษอย่างเดียว บุญยังไม่เต็ม ถ้ารักษาเพราะเมตตาและปัญญา บุญลึกมาก ศีลมัยตัดอะไรในใจ ศีลมัยตัดโทสะและความประมาท โกรธ ยับยั้ง อยากเอาเปรียบ หยุด เผลอ มีสติ ศีลคือเบรกของกรรม ผลของศีลมัยตามพุทธ ระยะสั้น ปัจจุบัน ใจสงบ นอนหลับสบาย ไม่ต้องกลัวผลกรรมไล่ทัน มีศักดิ์ศรีในใจตนเอง ระยะยาว ภพหน้า เกิดในภพที่ปลอดภัย ไม่ตกอบายง่าย เอื้อต่อการเจริญธรรม คนมีศีล แม้ไม่มีทรัพย์ ก็มีความมั่นคงทางใจ สิ่งที่ทำให้ศีลมัยอ่อนกำลัง รักษาศีลเพราะกลัวคนเห็น เลือกถือเฉพาะข้อที่ไม่ลำบาก ผิดแล้วไม่ยอมรับไม่แก้ไข ดูถูกคนที่ยังทำไม่ได้ ศีลแท้ต้องมาพร้อมความอ่อนน้อม ศีลมัยในชีวิตจริง ไม่ด่าแม้ถูกยั่วยุ ไม่โกงแม้ไม่มีใครเห็น ไม่คบอบายแม้ถูกชวน ยอมเสียเปรียบเพื่อไม่สร้างกรรม ทั้งหมดนี้คือศีลมัยในชีวิตประจำวัน 3. ภาวนามัยคืออะไร ภาวนามัยหมายถึง บุญที่เกิดจากการอบรมจิตและปัญญา ภาวนาเท่ากับทำให้มี ทำให้เกิด ทำให้เจริญ มัยเท่ากับ การกระทำให้เกิดขึ้น รวมความคือ การฝึกจิตให้ตั้งมั่น สงบ และรู้ความจริงของสรรพสิ่ง ภาวนามัยเป็นบุญกิริยาวัตถุข้อที่ 3 และเป็นขั้นที่ลึกที่สุดใน 3 ฐานหลัก ทาน ศีล ภาวนา ภาวนามัยต่างจากทาน ศีล อย่างไร ทานมัยแก้ความโลภหยาบ ศีลมัยแก้โทสะและความประมาท ภาวนามัยแก้อวิชชา ความไม่รู้จริง ต่อให้ให้เก่ง รักษาศีลดี ถ้าไม่ภาวนาใจก็ยังหลงอยู่ ประเภทของภาวนา 1. สมถภาวนา ทำใจให้สงบ ฝึกให้จิตตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน เช่น อานาปานสติ ดูลมหายใจ พุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า เมตตาภาวนา ผลคือ ใจสงบ เบา มีพลัง ไม่กระเจิดกระเจิง 2. วิปัสสนาภาวนา ทำใจให้รู้จริง ฝึกเห็นความจริงของกาย ใจ เห็นว่า ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนิจจัง เปลี่ยนแปลงเสมอ อนัตตา ไม่ใช่ตัวตนที่บังคับได้ ผลคือ คลายความยึด หลุดพ้นจากทุกข์
สมถะเท่ากับทำให้จิตนิ่ง วิปัสสนาเท่ากับทำให้จิตตื่น แก่นแท้ของภาวนามัย หัวใจที่สุด ภาวนามัยไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการรู้เท่าทันใจตัวเอง เห็นความคิดเกิดดับ เห็นอารมณ์โดยไม่ไหลตาม เห็นกิเลสโดยไม่เป็นมัน จุดหมายไม่ใช่ความสงบ แต่คือความไม่หลง ผลของภาวนามัย ระยะสั้น ปัจจุบัน ใจนิ่งขึ้น ไม่ถูกอารมณ์ลาก ความทุกข์เบาลง มีสติในชีวิตประจำวัน ระยะยาว ปัญญาเกิด เห็นทางออกจากทุกข์ กรรมเก่าให้ผลเบาลง เป็นฐานของมรรค ผล นิพพาน ภาวนามัยเป็นบุญเดียวที่ไม่สูญหายข้ามภพ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อย คิดว่าภาวนาต้องเก่งก่อน คิดว่าต้องไม่มีความคิด คิดว่าต้องนั่งนานๆ คิดว่าเฉพาะพระเท่านั้นทำได้ จริงๆ แล้ว แค่มีสติรู้ตัว เท่ากับภาวนาแล้ว ภาวนามัยในชีวิตประจำวัน โกรธ รู้ว่าโกรธ ฟุ้ง รู้ว่าฟุ้ง ทุกข์ รู้ว่าทุกข์ สุข รู้ว่าสุข ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง แค่รู้ตามจริง นี่แหละครับ ภาวนามัยแท้
อปจายนมัยคืออะไร อปจายนมัยหมายถึง บุญที่เกิดจากการแสดงความเคารพอ่อนน้อม อปจายนะ เท่ากับ ความเคารพ การนอบน้อม การให้เกียรติ ไมเท่ากับ การกระทำให้เกิดขึ้น รวมความคือ การลดตนเองลงเพื่อยกคุณค่าของผู้อื่น หรือสิ่งที่ควรเคารพด้วยใจจริง อปจายนมัยเป็นบุญกิริยาวัตถุข้อที่ 4 เคารพใคร เคารพอะไรบ้าง 1. เคารพบุคคลที่ควรเคารพ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณ ผู้มีศีล ผู้มีปัญญา ไม่ใช่เคารพเพราะยศ แต่เคารพเพราะคุณธรรม 2. เคารพในคุณงามความดี เคารพความถูกต้อง เคารพศีลธรรม เคารพกติกา ความยุติธรรม แม้ไม่มีตัวบุคคล ใจก็ยังเกิดบุญได้ เคารพด้วยกาย วาจา ใจ กาย ไหว้ กราบ ลุกให้ที่นั่ง วาจา พูดสุภาพ ไม่ลบหลู่ ใจ ไม่ดูหมิ่น ไม่ยกตนข่มผู้อื่น ใจสำคัญที่สุด ถ้ากายไหว้แต่ใจดูถูก บุญไม่เต็ม
แก่นแท้ของอปจายนมัย อปจายนมัยคือการฝึกสลายอัตตา จากกูแน่ เขาก็มีคุณ จากไม่เห็นหัวใคร ให้เกียรติชีวิตอื่น คนที่เคารพเป็น คือคนที่ใจสูงไม่ใช่ใจต่ำ อปจายนมัยในตัดอะไรในใจ ความถือตัว ความเย่อหยิ่ง มานะ ถือตน อัตตายิ่งบาง ปัญญายิ่งเกิดง่าย ผลของอปจายนมัย ระยะสั้น คนเอ็นดู เมตตา ความสัมพันธ์ราบรื่น ใจอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง ระยะยาว เกิดในตระกูลดี มีคนเคารพนับถือ ได้รับโอกาสดีในชีวิต ในคัมภีร์กล่าวว่า ผู้รู้จักเคารพย่อมไม่ตกต่ำ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อย คิดว่าเคารพเท่ากับต่ำต้อย คิดว่าการนอบน้อมคือแพ้ คิดว่าคนเก่งไม่ต้องอ่อนน้อม พุทธสอนตรงข้าม ผู้สูงจริงจะอ่อนน้อมได้ อปจายนมัยในชีวิตประจำวัน ไหว้พ่อแม่ด้วยใจจริง ฟังคำเตือนโดยไม่เถียงทันที ไม่ดูถูกอาชีพใคร เคารพกติกาแม้ไม่มีคนเห็น ทั้งหมดนี้คืออปจายนมัยแท้
5. เวยาวัจจมัยคืออะไร เวยาวัจจมัยหมายถึง บุญที่เกิดจากการขนขวายช่วยเหลือ รับใช้ และทำกิจที่เป็นประโยชน์ เวยาวัจจะ คือการงาน การรับใช้ ความขยันช่วยเหลือ มัย คือการกระทำให้เกิดขึ้น รวมความคือ การลงแรงลงใจ เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือส่วนรวม โดยไม่เลือกงานไม่ถือตัว เวยาวัจจมัยเป็นบุญกิริยาวัตถุข้อที่ 5 ลักษณะของเวยาวัจจมัย 1. ด้วยกาย แรงกาย กวาดวัด ล้างห้องน้ำ ยกของ ช่วยงานศพ งานบุญ งานส่วนรวม ดูแลคนป่วย คนชรา งานต่ำไม่ทำให้ใจต่ำ ถ้าใจไม่ถือตัว 2. ช่วยด้วยใจ ความตั้งใจ อาสาโดยไม่ต้องเรียก ไม่บ่น ไม่เลือกงาน ทำจนจบ ไม่ทิ้งกลางทาง ใจแบบนี้แหละ คือบุญแท้ 3. ช่วยโดยไม่หวังหน้า ไม่หวังคำชม ไม่หวังตำแหน่ง ไม่หวังให้ใครเห็น บุญเวยาวัจจมัยแรงตรงนี้ แก่นแท้ของเวยาวัจจมัย เวยาวัจจมัยคือ การฝึกละอัตตาผ่านการทำงาน จากงานนี้ไม่ใช่หน้าที่กู เป็นงานนี้จำเป็น เดี๋ยวทำให้ คนช่วยงานเก่งมักเจริญธรรมไว เพราะใจไม่แข็ง เวยาวัจจมัยตัดอะไรในใจ ความเกียจคร้าน ความถือตัว ความเห็นแก่ตัว เหงื่อที่ออกคืออัตตาที่ละ
ผลของเวยาวัจจมัย ระยะสั้น ใจอิ่ม แม้ร่างกายเหนื่อย คนไว้วางใจ งานราบรื่น เกิดความสามัคคี ระยะยาว มีคนช่วยเหลือเกื้อหนุน ไม่ขาดผู้สนับสนุนในชีวิต เกิดในภพที่มีบริวารดี ในคัมภีร์กล่าวว่า ผู้ขยันช่วยงานย่อมไม่อดอยาก สิ่งที่ทำให้บุญอ่อน ช่วยแต่บน ช่วยเพราะกลัวเสียหน้า ช่วยแต่หวังผลตอบแทน เลือกช่วยเฉพาะงานที่เด่น กายทำแต่ใจไม่ร่วม บุญไม่เต็ม เวยาวัจจมัยในชีวิตประจำวัน เก็บของที่คนทำหล่น ช่วยงานเพื่อนร่วมงานโดยไม่ต้องขอ อาสางานสาธารณะ ทำงานบ้านโดยไม่รอคำสั่ง ทั้งหมดนี้คือ เวยาวัจจมัยแท้ สรุปสั้นแต่ลึก ทานมัยไม่ใช่การให้เพื่อได้บุญ แต่คือการฝึกใจให้ไม่ยึด และนั่นแหละคือบุญที่แท้จริง ศีลมัยคือบุญจากการไม่ทำชั่ว ไม่ใช่เพราะกลัวบาป แต่เพราะไม่อยากเพิ่มทุกข์ให้โลก และไม่อยากทำลายใจตัวเอง ทานทำให้ชีวิตไม่ขาด ศีลทำให้ชีวิตไม่พัง ภาวนาทำให้ชีวิตไม่หลง อปจายนมัยไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่ทำให้อัตตาเล็กลง และเมื่ออัตตาเล็ก ปัญญาจึงมีที่ยืน เวยาวัจจมัยคือบุญของคนลงมือ ยิ่งงานหนักใจยิ่งเบา เพราะอัตตาถูกใช้ไปกับเหงื่อ